ซึ่งถ้านางฟ้าแล้วแล้วก็แดน แต่ <laughs> มันจะต้องเป็นอะไรที่ มั่วซั่วตัวเหล็กมากๆกับการมีโล่สองอัน การที่เรามีโล่สองอันเนี่ยนะ ผมไม่รู้มันจะน่ารำคาญสักแค่ไหนนะ เพราะว่าโล่สองอันนี้ออกผลเหมือนกันเป๊ะ
お怪我はありませんか？
ได้ผลละหนึ่งตา ไม่รู้ตานี้จะเป็นยังไงแต่โอ้โห สวัสดีครับ ทีมไม่เอาอะไรแล้วจะกด ulti อย่างเดียวนะฮะ สวัสดีด้วยนะฮะ โอ้ มาดูหน่อยสิมาสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ใครใช้เป็นอะไร เป็นซาริเอลนะครับ ต่อมาเป็นตัวของทามิเอลนะ ชื่อเอลเอลเต็มไปหมดเลย ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับ เราจะกำจัด เองไม่ต้องห่วง <laughs> ตีไป นี่เป็นเซตเลือดป้องกันนะครับ ก็ damage ก็จะไม่สูงนะประมาณ แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ ก็ไม่สูงมาก แต่มาเอลมันแรงอยู่แล้ว มันแรงอยู่แล้วเกมต่อไปก็ขอจั่วแค่การ์ด stun ขึ้นมานะครับ เราก็จะเล่นกันอย่างไม่สนุกแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีโอกาสได้เซตการ์ดอีก turn หนึ่งนะครับ ซึ่งเรามีเกาะขั้นสองถึงสองใบเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ โอเคเขาเหมือนจะรีบนะสำหรับตาหน้าเราน่าจะโดน ulti นะ ก็หวังว่าจะไม่ใช่ ulti ตันนะครับ ถ้า ulti ตัน ก็น่าจะเจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ เรายังจะมีโล่ให้ใช้งานอยู่ก็ ใช้ได้แหละใช่ไหม สบายสบาย <laughs> เยี่ยมยอด มาไอ้นี่ใส่เซตเลือดปะนะ ถ้าไม่ใส่เซตเลือดผมตีไม่ตายนี่หว่าอ่าโอเค เราเอาเมอร์ลินแทนก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นไรอยู่แล้ว ทางนี้ละกัน เผื่อจะได้ไอ้นี่ด้วยเนาะ ชุบขึ้นมานะครับ เราตีครั้งเดียวจะตายไหมทุกคนว่า ผมมั่นใจดิทุกคนอยู่แล้ว ตีรอบเดียวก็เหลือเหลือมาเอลมันแรง โอเค buff โล่ขึ้นมาแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ บอกเลยเมอร์ลินมีเลือดเท่าไหร่ก็เก็บหมดเลยละกัน โอเค แล้วก็ จวกการ stun ไม่ขึ้นนะครับ แต่การ์ด damage น่าจะเพียงพอนะ โอเคเป็นตัวของอลิสนะครับ กด ulti ก่อนเพราะไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับ เพิ่มขึ้นไปก็ไม่ได้อะไร <laughs> แล้วกดตีหนึ่งรอบนะครับ ใส่ตัวของลูโด แล้วแล้วไม่ตายนะครับ โอ้แปลว่ายังไม่เสียชุบนะ บอกเลยจังหวะนี้สบายมากๆเลยนะฮะ เราก็คงยังลงเล่นเหมือนเดิมนะผมว่า <laughs> โอเค แล้วผมควรต้องตีไหมผมว่าไม่ ผมว่าไม่ เราตีเดี่ยวลูโดไปสกิดหน่อยละกันโค้งความนักหนึ่งรอบแล้วก็เปิดโล่ขึ้นมา ตีใส่นิดนึงนิดนึง เอ๋สักเก้าหมื่นนะสักเก้าหมื่น <laughs> แล้วมี stun แล้ว มี stun แล้ว <laughs> เอาไงก่อน <laughs> ตาที่สามนะก็โอเค อย่างน้อยก็ไม่ได้เจอทีมที่แบบ มีอลิสอยู่ในทีมนะฮะก็หาค่อนข้างยากนะครับ แล้วใครกันนะ ผมว่ามันเป็นดีแอนอยู่แล้วแหละ ไม่น่าต้องเดานะครับ อืมมันมันมันชัดอยู่แล้วแหละ ซึ่งดีแอนผมกลัวที่สุดเลยนะ เพราะว่าผมจะแพ้เขาเอานะฮะแต่ไม่เป็นไร เราตีอย่างนี้ไป แล้วก็ตีรอบเดียวผมว่าตายแล้วนะ ผมขอแบบว่าชิ่งมาทางนี้นิดนึงนิดนึงนะ เพราะตีขั้นสองเนี่ยสำหรับขั้นสูงของไมเอลมันแรงมากนะครับ นี่ขนาดตีหมู่แค่ใบเดียวแล้วสามแสนแล้วดูตีตืดทืดเขาให้ โอ้โห แรงแล้วตีหมู่เลย แล้วก็ให้ลูโดนะแวะซ้ายนิดนึงนะ ตีไปส่วนของ ทำไมเลือดน้อยจังวะ โอเค ผมจะไม่พูดว่าเขาเป็นบอทนะครับ เพราะว่ารู้สึกหน้าแตกหลายรอบแล้วกับคำนี้พูดนี้เนี่ยเกณฑ์สำหรับเขาอาจจะใส่เป็นเซตโจมตีมานะ เพราะนั้นเลือดเลยน้อยเนาะ ก็จะเป็นตัวยืนหลังนะครับสำหรับตัวบัตรและล็อกที่ทำหน้าที่เพิ่ม damage ให้กับแถวหน้านั่นเองแต่ก็ลงมาเร็วเหลือเกินนะครับ เลือกที่จะกดอ่าห้าม ulti เด้งใช่ไหมเด้ง ulti หด <laughs> ผมต้องใช้คำพูดว่าอะไรวะเป็นเคซี่นัดมาและ Crazy Prominence ต่อมานะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเกาะก็ถือว่าโดนค่อนข้างแรงเลย ต่อมาเราจะไปโฟกัสที่ตัวของบันแล้วนะเพราะว่าตัวอื่นเราค่อยๆเก็บไว้แล้วกันเนาะซึ่งให้ผมเดาอะนะมันกดรอบเดียวก็น่าจะตายแล้วด้วยซ้ำอะโอเค แต่ว่าเราเอาไปทางนี้ละกันนะครับ แล้วก็เป็นเกราะขั้นสองสำหรับตัวของลูโด สลับกันกดนะลูโดสลับกดกับอ่าอลิสนางฟ้านะครับ เรียกว่าโล่ไม่มีวันหมดอ่ะ ขอ turn แรก boost damage แบบแรงๆหน่อยอะนะ แล้วที่เหลือผมจะค่อยๆยื้อ <laughs> และเป็นโล่ขึ้นมานะสำหรับตัวลูโดเซีย ทีนี้ผมว่านะ ผมน่าจะฆ่าดีแอนได้นะครับ
これはどう？
แต่ว่าผมไม่ต้องรีบก็ได้มั้ง ค่อยๆนะ ค่อยๆ เพราะว่าไอ้พัดลมเบอร์ห้าเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะ เพราะว่า ขอเป็นอย่างนี้แทนละกันเนาะ นี่ stun รอบหนึ่งแล้วตีรอบหนึ่งนะเพื่อจะได้ ulti ของมาเอลขึ้นมาแล้วยิ่งอยากจะตั้งโล่มากเลย แต่ผมมั่นใจว่าการ์ดบนมือเขาเนี่ยไม่น่าจะมีการ์ดเอ็กซ์คานอร์นะครับ <coughs> เกินครึ่งอีก แล้วหมดเลือดพอดีนะครับ โอ้ แล้วเอ็กซ์คานอร์โอเค อย่านะ <laughs> โอ้ใจจะวายนึกว่าจะรวมเป็นสามแต่มันกดการ์ดกันก็ ใช่ มันสามอยู่ดี แล้วตีหมู่มานะสำหรับกันสอง Crazy Prominence มา damage ก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ในจังหวะนี้กด ulti ไปก่อน ตีอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นโล่ของลูโดเซีย ค่อยๆนะครับ กรีดเลือดกรีดเนื้อของฝั่งศัตรูค่อยไปเรื่อยๆนะ กด ulti ไป สองแสนหนึ่งเท่านั้นนะครับ และเป็น Light of Judgment ทำหน้าที่จบ damage ไปจังหวะนี้ แล้วก็โค้งคำนับ Shining Redemption เปิดโล่ขึ้นมา เป็น ulti ตันอีกแล้วนะครับอืมจริงๆ ulti ตันไม่น่าจะตกใจไหมมันเหมือนเป็นแบบตัวปกติทั่วไปของทุกคนอยู่แล้วเนาะ และเลยจะเป็นตีขั้นสามมาใส่ตัวลูโดนะครับโอ้โหเกิดใหม่ไปหนึ่งทีแล้วเด้งไปทีหนึ่งไม่ตายนะ โอ้ตีสามทีเราก็ให้ลูโดจบสวยๆป่ะเพราะคลิปลูโดใช่ป่ะ คลิปลูโดก็ต้องจบสวยๆเป็น
何もかも終わりだね。
Light of Judgment นะครับ ตีไปสามทีบอกเลยว่าผงเฟรนช์ฟรายใช้หมดร้านแล้วนะจ๊ะ รอบหน้าพกมาเยอะๆนะ <laughs> จะได้ให้เฟรนช์ฟรายกินทุกคน ตาที่สี่ป่ะแล้วโอ้อลิสแสง มาอลิสแสงหรืออลิสนางฟ้าจะสู้กันแล้วเขาเป็นลูโดฟ้าด้วยนะอุ้ยอย่างเอาเรื่องเลยครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเราเราเกลียดอลิสมากเลยนะครับเอาจริงๆอลิสแสงนี่ยิ่งอยู่นานนี้แบบภัยร้ายชีวิตมากเลยนะเพราะนั้นเราใส่ damage ไปเต็มๆก่อนเลยนะเป็น Solar Ray ตีหมู่ไปเพื่อ ข้างๆเกือบตาย <laughs> จริงๆผมเอา skill ของลูโดไปตีคนอื่นน่าจะดีกว่านะเพราะว่าไมโอยังไงก็แรงอยู่แล้วนะครับ แล้วเราจะเลี้ยงลูโดด้านขวาไว้นะเพราะว่าลูโดเขาไม่ได้มีประโยชน์เท่าลูโดเรานะฮะ อย่างแรกเลยคือเขาชนะซีซีแค่ตัวกลางผมเนาะถูกไหมเออซึ่งตัวผมมันเวลยังไม่ร้อยนะครับแล้ว ulti ก็ ulti หนึ่งมันก็แพ้อยู่แล้วเนาะตัว stat เดียวกันนะนะอ้าวแล้วเลือกที่จะเก็บ ulti นะครับเลือกที่จะตีไปส่วนของอลิส นางฟ้าก่อนเลยนะ เหมือนจะเห็นว่าเป็นภัยร้ายนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเราไม่เกรงกลัวนะถามว่าผมจะเปิดเกราะไหมอย่างนั้นน่ะเหรอ เปิดทำไมก่อนเปิดทำไมก่อนมันนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมก็เปิดได้ดิการ์ดผมมันเกาะเยอะมากเลยอ่ะเปิดก็ได้เปิดได้เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำพูดเปิดตอนท้ายนิดนึงนะฮะนิดนึงเพราะยังไงตีสองครั้งเอ็กซ์นอตายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใช้เซตโจมตีมาเลือดก็จะน้อยอย่างนี้แหละนะ
これも太陽の道。
<laughs> และเป็นตาสุดท้ายนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ดีไหมเออผมอัดตอนกลางคืนนี่แหละแต่ว่า ของคลิปนี้ละกันครับ
お怪我はあり。
อาแถมก็ได้แถมแถมแถมตาสุดท้ายแบบจริงๆแล้วนะแล้วเจอเป็นทีมปีศาจเฮ้ยไม่ได้เจอนานสวัสดีครับ โอเค ว้าวขอร้องล่ะไม่ใช่ใช่ไหมไม่มีทามิเอล <laughs> รักกล่องนะ เลือกเป็นโซลาเล่ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตีไปสำหรับซันคัตเตอร์ เออ แล้วก็ไปด้วย Light of Judgment นะฮะ
何もかも終わりだね。
เว้ยก็แสนสี่อยู่เหมือนกันนะ นี่ใส่โจมตีแบบใส่โจมตี damage คีไม่ได้อ่ะจบ <laughs> ยังไงก็เจอกันใหม่โอกาสหน้าเนี่ยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม
魔人どもを根絶する時。